เนี่ยเดียนจะมาสอนวิธีการวางตัวในสังคมชั้นสูงที่ผู้ดีน่ะเขาทำกัน
ตายตาย คุณพี่จะสอนคนอื่นได้ยังไงล่ะคะ คุณพี่เองยังนั่งไม่ถูกท่าเลย
นี่คุณน้อง คนเป็นคุณหญิงคุณนายนั่นนะเขานั่งไขว่ห้างท่าเนี้ยกันทั้งนั้นแหละ
คุณพี่รู้ไหมคะว่านั่นน่ะเป็นความเข้าใจที่ผิดว่าการนั่งท่านี้จะสบายและก็ทำให้ดูเนียบขึ้น แต่จริงๆแล้วการนั่งในลักษณะนี้เป็นประจำจะทำให้กระดูกสันหลังบิดตัวไปกดทับเส้นประสาทและเส้นเลือดใหญ่ที่ต้นขาทั้งสองจะถูกแรงของขาบีบเอาไว้ทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกส่งผลให้หัวใจทำงานหนักเป็นพิเศษเพราะต้องลำเลียงเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆดังนั้นจะเกิดอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดและร่างกายทรุดโทรม
อุ๊ยแล้วนี่เธอเป็นใครยะมาสอนฉันเนี่ย ดูฉันสิเนี่ย บิดอย่างกับนางแบบ
โถนางแบบเอานางแบบแถวตรง
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
นายกสมาคมประมงคลองใหญ่พร้อมสมาชิกประกาศหยุดทำประมงทั้งหมด 1 กรกฎาคมนี้ ชลประทานตราดระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำเขาระกำตอนล่างรองรับน้ำฝนที่ตกหนัก จับหนุ่มวัย 16 ปีขโมยรถจักรยานยนต์สารภาพถูกดำเนินคดีลักทรัพย์มา 3 ครั้งแล้ว ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com นายกสมาคมประมงคลองใหญ่พร้อมสมาชิกประกาศหยุดทำประมงทั้งหมด 1 กรกฎาคมนี้ บอกเหตุผลเรือประมงไม่ถูกต้องออกไปทำประมงถูกจับไม่ไหวเสียค่าปรับลำละ 100,000 บาท เวลา 14 นาฬิกาวันที่ 25 มิถุนายน 2558 ที่ท่าเทียบเรือประมงชลาลัยตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายอมรศักดิ์วรวิจิตรพงศ์นายกสมาคมประมงอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายอุบลชลาลัยเจ้าของท่าเรือชลาลัยนายสุรพงษ์อินทรประเสริฐที่ปรึกษาสมาคมจังหวัดตราดและสมาคมประมงคลองใหญ่รวมถึงชาวประมงกว่า 100 คนร่วมการประกาศเจตนารมณ์หยุดการทำประมงทั้งหมด 800 ลำพร้อมเขียนข้อความเรียกร้องให้รัฐบาลเห็นใจในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้เนื่องจากไม่สามารถออกทำประมงได้ เพราะไม่สามารถปฏิบัติตามที่รัฐบาลมีการดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย ขาดการรายงานและไร้การควบคุม ซึ่งรัฐบาลได้ประกาศไว้ นายอมรศักดิ์กล่าวว่าที่ต้องรวมตัวเรียกร้องในครั้งนี้ต้องการให้รัฐบาลเห็นใจ เพราะรัฐบาลประกาศไว้ว่าเรือประมงไม่มีอาชญาบัตร ไม่มีไตเรือเป็นคนไทย และเครื่องมือประมงไม่ตรงกับประมง และแรงงานจะต้องถูกต้อง ซึ่งเรือประมง90%ไม่ถูกต้อง หากออกไปทำประมงจะต้องถูกจับดำเนินคดี และจะต้องเสียค่าปรับเป็นเงิน 100,000 บาท เฉพาะค่าปรับ และอาจถูกดำเนินคดี ดังนั้นในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ ซึ่งเป็นวันที่รัฐบาลจะเริ่มต้นใช้กฎหมายทั้งหมดจึงเลือกที่จะหยุดทำประมง ที่ท่าเรือกาลปัญหา ตำบลหาดเล็ก นายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐกล่าวว่า ชาวประมงได้รับความเดือดร้อนจากการดำเนินงานของรัฐบาลซึ่งไม่เข้าใจปัญหาของชาวประมง โดยรัฐบาลต้องแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ ซึ่งขณะนี้ไตเรือที่เป็นคนไทยไม่มีแล้วเพราะส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชา และหากให้เป็นคนไทยจะไม่สามารถทำได้แล้ว สิ่งที่รัฐบาลต้องยอมรับและสร้างความเข้าใจรวมถึงไม่ควรทำให้ธุรกิจประมงของประเทศไทยที่มีมูลค่ากว่า 100,000 ล้านบาทได้รับความเสียหาย ขณะที่ท่าเรือประมงบ้านคลองมะขามตำบลหาดเล็ก ชาวประมงกว่า 100 ลำได้รวมตัวเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาเช่นเดียวกับประมงพาณิชย์ ซึ่งนายสรวุฒิขาวคม ชาวประมงพื้นบ้านอำเภอคลองใหญ่บอกว่า ทุกวันนี้ชาวประมงได้รับความเดือดร้อนและได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน ทั้งเรื่องการเสียภาษีและไต่เรือ สำหรับเรือประมงในอำเภอคลองใหญ่มีเรือประมงพาณิชย์จำนวน 500 ลำ เรือประมงพื้นบ้าน 400 ลำ และถูกกฎหมาย 400 ลำ อีก 400 ลำอยู่ระหว่างการดำเนินการ
คลองใหญ่จะทำยังไง
คือทางเรา หนึ่งเรากลัวถูกจับครับ เรากลัวถูกจับ ก็ปรับทีละ100,000ใครจะเอาตังค์ที่ไหนมาให้ปรับก็คือเราต้องหยุดทำการประมงเพราะเราไม่มีตังค์ที่จะไปให้เขาปรับเนี่ยลำละ100,000 บาทเนี่ย ก็เลยจำเป็นจะต้องรวมตัววอนรัฐบาลให้ช่วยเหลือว่า เราไม่ใช่โจร เราทำมาหากินควรที่จะต้องอนุโลมเราบ้าง เราไม่ได้ใช้คำว่าต่อรองเราขอความเห็นใจให้ออกอาญาบัตรให้เราให้ตรงกับเครื่องมือครับ นี่ทุกวันนี้อาญาบัตรมันไม่ตรงกับเครื่องมือแล้วคุณก็จะจับผมก็คุณกรมประมงแค่เปิดว่าให้เราทำอาญาบัตรให้ตรงกับเครื่องมือทุกอย่างมันก็เกมแล้วเพราะอีก14อย่างเราทำหมดแล้วครับ
ตราดด้วย
ทั้งหมดเลยครับ
แล้วเฮียฮอคิดว่ามัน จะส่งผล
คือไม่ใช่แค่จังหวัดตราดครับ
อืม
มันคือทั้งประเทศครับ
อืม
ถ้าเผื่อรัฐบาลไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเราออกไปก็จับฉะนั้นเราต้องหยุดนะ แล้วก็หยุดทั่วประเทศเพราะไม่มีใครทำได้ปรับลำละแสนเราที่ไหนไปให้ปรับอ่ะเราไม่ได้ต่อต้านรัฐบาล เราวอนรัฐบาลให้ช่วยเหลือเรา มันคนละกรณีกันวอนให้รัฐบาลพวกผู้ใหญ่ให้ช่วยเหลือเรา เราคนทำมาหากินครับ ข้อสำคัญเราเป็นคนไทย 100% นะ EU ไม่ใช่คนไทยเลย แล้วทุกวันเนี่ยซื้อแค่ 3-5% ยืนยันได้หลักฐานทุกอย่างมีพร้อมครับ
อันนี้หยุดเนี่ยหยุดทั้งหมดนี่หยุดตลอด
ตลอดครับ
ตลอดกี่วันนะ
ตลอดครับไม่ หยุดจนกว่าจะทำอะไรได้ใหม่คือรัฐบาลจะต้องมาทำอะไรแก้ไขยังไงก็ว่ากันไปเราไม่ได้มีกำหนดแล้วครับเพราะว่ามันออกไม่ได้ไงออกก็ปรับ100,000นะทุกลำไม่มีใครถูกสักลำหนึ่งเราไม่มีผลลัพธ์ที่ว่าเราพอจะให้เราหากินได้ เราจำเป็นต้องหยุดไม่หยุดไม่ได้ครับมันปรับลำละแสนจะเอาที่ไหนไปให้เขาปรับอ่ะ นี่ก็เป็นความเดือดร้อนของพวกเรา
ชลประทานตราดระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำเขาละกำตอนล่างรองรับฝนตกหนัก จากการที่ฝนตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่จังหวัดตราดช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาทำให้ประกาศแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยให้ระมัดระวังปัญหาน้ำท่วมและดินโคลนถล่มเฉียบพลันรวมถึงให้ยกของขึ้นที่สูงป้องกันปัญหา และฝนที่ตกลงมาทำให้มีปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้นซึ่งสามารถวัดได้ในแต่ละอำเภอที่อำเภอเมือง 90 มิลลิเมตร อำเภอเขาสมิง 50.2 มิลลิเมตร อำเภอแหลมงอบ 14.4 มิลลิเมตร อำเภอบ่อไร่ 57.9 มิลลิเมตร อำเภอเกาะกูด 67.8 มิลลิเมตร อำเภอเกาะช้าง 31.2 มิลลิเมตร โดยฝนที่ตกลงมาได้เพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำให้เพิ่มขึ้น โดยเมื่อเช้าวันที่ 15 มิถุนายน ฝ่ายจัดสรรน้ำของโครงการชลประทานตราดได้ระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำเขาระกำตอนล่าง ออกสู่คลองบางพระเพื่อพร่องน้ำและรองรับฝนที่จะตกในช่วงนี้ ชุดลาดตระเวนจับหนุ่มวัย 16 ปี ขโมยรถจักรยานยนต์สารภาพถูกดำเนินคดีลักทรัพย์มาแล้ว 3 ครั้ง ยอมรับเคยรับยาบ้าไปขาย อ้างไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไร เมื่อคืนวันที่ 24 มิถุนายน 2558 ชุดลาดตระเวนนำโดยนายปิยวุฒิประสิทธิเวชกำนันตำบลหาดเล็ก พร้อมชุดชรบประจำหมู่บ้านคลองมะขาม นายจำนงศักดิ์ทิพเนตรปลัดป้องกันอำเภอคลองใหญ่ และเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองใหญ่ ร่วมการออกตรวจพื้นที่บ้านคลองมะขาม เพื่อป้องกันและปราบปรามปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ โดยคณะลาดตระเวนได้พบนายเอ ซึ่งขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave 110 สีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงชชิง 357 ตราด มาที่บริเวณ บ้านคลองมะขาม เจ้าหน้าที่จึงได้เรียกตรวจขอดูเอกสาร และพบว่าไม่มีเอกสารจากการตรวจสอบ จึงพบว่ารถจักรยานยนต์คันนี้ได้แจ้งหายไว้ที่สภ.ไม้รูดเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมา กระทั่งสอบถามจึงทราบว่าเด็กหนุ่มวัย 16 ปีนั้นเป็นผู้ขโมยรถจักรยานยนต์ไป จากบ้านของนายขจรผลภูลเต่าอายุ 54 ปี เยาวชนวัย 16 ปีเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนวันที่ 11 มิถุนายนประมาณตี 2 ได้ขโมยรถจักรยานยนต์ที่บ้านบางอิน1คัน และขับขี่มาที่บ้านไม้รูด ตอนนั้นน้ำมันหมด เห็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110 จอดอยู่ที่โรงรถและไม่ได้ล็อกคอไว้ รวมถึงมีกุญแจเสียบคาอยู่ จึงทิ้งรถจักรยานยนต์ที่ขโมยมาคันแรกไว้ และขโมยรถของนายขจรผลไปแทน จนกระทั่งมาถูกจับตัวได้ จากนั้น เจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป และทราบว่าเคยรับโทษคดีลักทรัพย์มาแล้วถึง 3 ครั้ง ถูกจับส่งไปยังสถานพินิจแล้ว 1 ครั้ง และยังยอมรับว่าเคยรับยาบ้าไปจำหน่ายอีกด้วย ซึ่งที่ทำเช่นนี้เพราะไม่รู้ว่าจะไปประกอบอาชีพอะไร
แล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
ผู้ว่าตราดเสนอ 7 ประเด็นหลักในที่ประชุมคณะกรรมการเขตเศรษฐกิจพิเศษดันโครงสร้างพื้นฐาน การประชุมคณะกรรมการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษในวันที่ 15 มิถุนายน 2558 ที่ทำเนียบรัฐบาล พร้อมเชิญผู้ว่าราชการจังหวัด 5 จังหวัด ซึ่งเป็นที่ตั้งพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษเข้าร่วมประชุม เพื่อให้แต่ละจังหวัดได้นำเสนอปัญหาและอุปสรรคนั้น จังหวัดตราด นายณรงค์ธีรจันทรางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ได้ให้ฝ่ายยุทธศาสตร์สำนักงานจังหวัดตราดสรุปการหารือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาประกอบไปด้วย 7 เรื่องสำคัญ 1 คือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะถนนสาย 4 เลนจากตัวเมืองตราดชายแดนบ้านหาดเล็ก ซึ่งแม้จะได้งบประมาณแล้วแต่ขอให้มีการเร่งรัดการทำสัญญาและดำเนินโครงการให้แล้วเสร็จ สิ่งที่สำคัญก็คือการสร้างถนน 4 ช่องจราจรที่ด่านชายแดนบ้านหาดเล็ก ซึ่งปัจจุบันมีช่องทางเข้าออกเพียงช่องทางเดียว โดยช่วงเช้าที่ผ่านมามีการค้าขายที่แออัดและการขนส่งทางรถยนต์ไม่สะดวก ซึ่งการสร้างถนน 4 เลนสู่ท่าเทียบเรือปัจจุบันยังมีปัญหาเรื่องการเวนคืน เนื่องจากเจ้าของอาคารต้องการค่าเวนคืนที่ดินที่สูง 2. การแก้ไขปัญหาขยะที่หาดไพลินที่มีปริมาณมากกว่า 50,000 ตัน ปัจจุบัน 4 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่สามารถแก้ไขได้ เนื่องจากงบประมาณและศักยภาพในการบริหารจัดการ ซึ่งพื้นที่ทิ้งขยะอยู่ใน เขตพื้นที่สร้างนิคมอุตสาหกรรม ด้วยจำเป็นต้องเร่งแก้ไขปัญหา การผลักดันก่อสร้างอาคารศูนย์ราชการชายแดนที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็ก เนื่องจากที่ผ่านมาทางกรมศุลกากรได้งบประมาณในการก่อสร้างมาแล้ว 50 ล้านบาท แต่ไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากยังมีข้อพิพาทเรื่องเขตแดนระหว่าง 2 ประเทศทำให้การดำเนินการต้องหยุดไป 4. การแก้ไขปัญหากฎหมายเรื่องการนำเข้าและส่งสินค้าเกษตรกรรม เนื่องจากที่ผ่านมามีระเบียบที่ห้ามส่งสินค้าทางการเกษตรบางชนิดเช่นสับปะรด มันเส้น ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ หรือการทำ contract farming จึงเป็นอุปสรรคในการพัฒนา พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ 5. การจัดทำผังเมืองรวมของอำเภอคลองใหญ่และการทำผังโดยเฉพาะในพื้นที่นิคม 880 ไร่ที่ต้องดำเนินการตามระเบียบและรับฟังความคิดเห็นรวมถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม จึงอาจจะใช้กฎหมายพิเศษเข้ามาดำเนินการโดยเร็ว 6. การจัดตั้งศูนย์บริการเบ็ดเสร็จทั้งด้านแรงงานสาธารณสุขที่ต้องการใช้พื้นที่ 50 ไร่ในการก่อสร้างอาคารสำนักงานเพื่อดูแลนักท่องเที่ยวแรงงานที่เข้ามาทำงาน รวมทั้งการพัฒนาศักยภาพด้านภาษาต่างประเทศทั้งภาษาอังกฤษ จีน กัมพูชา นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบดูแลความปลอดภัยภายในพื้นที่ รวมถึงการติดตั้งกล้องวงจรปิดด้วย 7. ภาคเอกชน ทั้งหอการค้าจังหวัด สภาอุตสาหกรรมจังหวัด และสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดขอให้กนพ.ดำเนินการก่อสร้างท่าเทียบเรือโดยเฉพาะการรองรับเรือเฟอร์รี่ท่องเที่ยว 3 ประเทศคือไทย กัมพูชา และเวียดนาม ที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวทางทะเล พร้อมที่ตั้งเรือสำราญขนาดใหญ่ในพื้นที่เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและพัฒนาเครื่องน้ำและสนามบิน ขณะเดียวกันยังเป็นเพื่อการเชื่อมการท่องเที่ยวในอ่าวไทยคือเกาะช้าง เกาะสมุย และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แถลงข่าวเตรียมการจัดงาน Sea Sand and Song at Trat R10 Road of Paradise Festival บริเวณศาลา 100 ปีตราดรำลึก นายประธานสุรกิจบวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมด้วยนายฐกัดชัยเกียรติอัมพร ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราด นายอัครพล โภคพิบูล ประธานชมรมจักรยานจังหวัดตราด ร่วมกันแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมการจัดงาน Sea Sand and Song at Trat R10 Road of Paradise หรืองานร้อยรัก3แผ่นดินถิ่นตะวันออก ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-5 กรกฎาคมนี้ บริเวณหาดราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้าน อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด สำหรับการจัดงานในครั้งนี้กรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาสนับสนุนงบประมาณให้จังหวัดตราดดำเนินการ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนได้รับรู้ข่าวสารการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว และการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับจังหวัดตราด โดยเฉพาะการสร้างกระแสและแรงจูงใจให้กลุ่มเป้าหมายเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวสำหรับแนวคิดของการจัดงานในครั้งนี้คือ R10 Road of Paradise Festival เนื่องจากตราดตั้งอยู่ในเส้นทาง R10 คือถนนเลียบชายฝั่งทะเลไทย กัมพูชา และเวียดนาม จึงได้มีการเชิญจังหวัดต่างๆ จากทั้งประเทศเวียดนามและกัมพูชา เข้ามาร่วมแสดงสินค้าอาทิ จังหวัดลองอาน จังหวัดกาเมาของเวียดนาม จังหวัดพระศรีหนุของประเทศกัมพูชาเป็นต้น
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีเมฆกับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร